ครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยครับ
ครับ ครับ
หัดเอาล่องเอาอันนี้เข้าแหม เจ้าเอาล่องเอาข้าวเหนียวปั่นเห็นล่องหัดหวัดดี
ยกมือขึ้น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 สวัสดีครับยกมือขึ้นครับสวัสดีครับ
หัดให้หวัดดีทางในพี่แหม ว่าหัดให้เก็บของ หัดให้เก็บของไหม
ครับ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 อ่ะอ่ะทุกทุกง่วงทุกมึงยกมือขึ้นทุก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 มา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 เออมามา
หัด หัดให้เก็บก่อนหัด
มามามา
ให้จับของเนียนๆก่อน
มามา มายกสูง
อ่ะโชว์โชว์ยกสูงสวัสดีครับเอาเก็บเก็บเก็บใส่อันเนี้ยมาโลก รอให้เก็บของก่อน รอให้เก็บของก่อนครับ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ โชว์โชว์พอท่องผาพุ่มเลยล่ะ เล่นแบบนิ่มนวลเลยค่ะวันนี้สงสัยจะเริ่มง่วงแล้วนี่ มานี่มานี่ เข้าป่าไปแล้ว ยืนมองนิ่งๆเลย เอาเอา หนูขอกินด้วยหนูขอกินด้วย เดี๋ยวเมย์ก็งับเดี๋ยวเมย์ก็งับ แต่อึตัวเองไม่กล้านะคะ คุณต้องให้อึตัวเองไว้นะคะ
ว่ามันกินน้ำมันนึกขยันเลย แรกแล้วก่อนหน้าตอนตอนค่ำ
เอาออกหรือยัง
ไม่เอาออกได้ไหม ออกไม่ได้ มาเอาออกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กินได้ไปแต่ว่าผมมัดไปขังนึงเด้ผมจะดึงออก
ดูหนุ่มหล่อนะคะนี่ หนุ่มหล่อเริ่มจะตกมันแล้ว เออเออ เดินมาอย่างสง่างามเลยค่ะนี่ น่าเชิดเลย เออ
พอพอนั่งกินกินมาแล้วผมก็เลยมัดทางคุณไว้ย่ามันกระชากไอ้ก๊อกหัก เออแล้วบัดมันก็ดึงครึ่งนึงออกนะ ครึ่งนึงกับผมก็เลยลอกไปก็สปอร์ตมากก็มันกันบนยอดน้ำหมู่บ้าน
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
แต่แม่นบ่บ่มัดไว้นะตัวมันหักได้เพราะว่ามันกระชากเอาหมดนะ ผมเลยมัดมัดให้มันดึงออกครึ่งนึงนะ เอามาดีมาดีลูกเอาอันนี้เก็บของ
เอาหวัดดีหวัดดีเก็บติ๊บเก็บติ๊บก่อนเร็วเร็วเร็ว
เก็บ เก็บเอาไปดีก่อนครับสวัสดีลูก
หวัดดีคร
สวัสดีครับครับก่อนัเร็วลูกครับครับก่อน
บ
สวัสดีครับครับก่อนครับสวัสดีครับครับเร็วครับสวัสดีครับครับสวยๆยกสูง
เก็บติ๊บก่อนเร็วเก็บติ๊บก่อน
สูงสูงสวัสดีครับ
อุ้ยเอาเอาเอาเต้นสายตื่นเลย
ครับก่อนครับเอ อ
เออเก็บสูงเก็บสูงเออเอาเก็บให้เจ้าก็หับเอาวะหับเอา
เออเอา สูง มามาพอมาเออเก็บนี่เอากินก่อน
เก็บเก็บเก็บดีแล้วก็เอิ้นเก็บเก็บ
เอาเก็บ
เก็บเอาเก็บสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรใจเย็นเท่านี้ ทำไม เอาอ้วนเก็บเดี๋ยว เอาเก็บ
เก็บสูงเก็บสูงโอ้ยตายตื่น
เก็บสูง สูงมาสูง
เก็บสูงเก็บสูง
สูงมาสูงสูงมาเนี่ยเอาเอาสูงสูง
เก็บสูงเอาล่อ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 บ่เตรียมพร้อมเลย
สูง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 อ่ะสูงสูงเอาเอา เอา สูงสูงสูง
เก็บสูงเก็บสูง
นี่
เก็บสูงนั่นว่าแม่นแนวกินได้อ้วน
เอาเนี่ยเอาเอาคุย สวย ครับเร็วครับครับตรงๆ
ครับผมพับครับ
ครับก่อนครับสวัสดีครับเอายกสูง
เต้นสายตูด
ไปออกเก็บ
โอ้ยสอนแบบนึงไปแบบนึงอ่ะเก็บเก็บเก็บแล้ว
ฮะ มาตอนค่ำ
เก็บสูง
ตอนมืดมันย้อนยาแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยผมอ่างง่าพอเห็น ผมย้อนยาให้กินแล้วก็เลยย้อนอ้อยให้ตะพอดมาย้อนรอบมืดเลยนะ
เก็บติ๊บเก็บติ๊บก็อะไรเก็บติ๊บเก็บติ๊บ เก็บติ๊บเก็บติ๊บ
พ่อกันเลยผมเลยบ่ย้อนนะผม
เก็บเก็บเก็บ
เอาล่ะเก็บเอา
เก็บเก็บเก็บ
ตะพอดแล้วเอาไปฉายเงี้ยงหมดแล้ว
เอาใจเย็นเย็นใจเย็นอะไรบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
แต่ว่า มีของแน่แล้วจะไปย้อนอยู่เพราะว่าเออย้อนแล้วก็แล้วแล้วบอกคุยกันเนาะ
บนสูง
กินน้ำจะหลงเนาะหมู่บ้าน
เก็บสูง เก็บสูงเออนั่นนั่นเก็บสูงนั่นนั่นโอ้ยยำก็เฮ็ดแล้วบ่ไหว
กินน้ำเป็นเป็นชั่วโมงเนาะผมเปิดใช้ผมก็เลยมาพี่นะผมไปยุ่งกับมัน
เก็บสูง เอาสายตูดสายตูด
ไม่ได้ปิดเอาขอบคุณ
เก็บสูง
เอาสวัสดีครับก่อน
เก็บสูงเก็บสูงสวัสดีครับ
โอ้ยคนยันเมียเนาะเขาจะไหน
อ่ะเก็บสูง
ไปซื้อยาเมีย เออแต่แล้วเลยยันเมีย
เอา
บ่สูง เก็บสูงบ่สูงอะไรบ่สูงบ่สูง
บนสูงบนสูง
บ่สูงบ่สูงเอาเอาเอา เอาบ่สูงบ่สูงบ่นั่นบ่สูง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 
เอาเฮ็ดเฮ็ดคนเก่งคนเก่งอย่าเว้ายากอย่าเว้ายากคนเก่งอะไรคนเก่งเออเอาบนสูงเออ
บ่สูง บ่สูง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  เออบ่สูงบ่สูงบ่สูงอะไรบ่สูงอะไร
มือนำเอามือนำอ้วนเอามือนำเอามือนำเออจำไว้จำไว้
บ่สูงบ่สูง อะไรบ่สูงเอ อเออเออบ่สูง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 
จำไว้จำไว้คนเก่งเจ็บเจ็บ
บ่สูงบ่สูง บ่สูงอะไรบ่สู อ่าบนสูงบนสูง
คนเก่งคนเก่งคนเก่ง
เอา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  บนสูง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 เอ
ให้ให้รางวัลคนเก่งกัน เออ
อบนสูงเออจำไว้ เออบนสูงบนสูงจำไว้
จำไว้จำไว้
มาพี่มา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 
มันเจียวเหรอ
มามาเออมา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  มามาเออมามามา เออมามา
หยุดนิ่ง ต้องฝึกเรื่อยๆนะคะนี่ แต่ยังไม่เก่งนะ <laughs> แค่แค่เริ่มต้น
มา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 หมุนมาหมุนมาหมุนมามามา
เอาหมุนหมุนหมุน
มามามาพี่มาพี่มามามา
วันนี้อารมณ์ดีนะครับ
มามาเออลามามามาเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับตรงไหนครับมาดิบนัสูง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีคร บ
บนสูง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแล้วก็เจ็บก่อนไหมลูก
บนสูงก่อนบนสูงบนสูง บนสูงบนสูง บนสูงเอา เอา เอาสวัสดีก่อนสวัสดีครับครับก่อนเร็วครับก่อน
บ่เอาบ่เอาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอา ถอย
สวัสดีครับงามๆก่อนสวัสดีครับ
ครับเร็วครับเร็วครับสวย เอาสวยเอาผมไปติดนะสวัสดีครับสูงสูง
สวัสดีครับเออเออเออนี่แหละบนสูงอ่ะเก็บเก็บเอามือใครเก็บน้ำเนี่ยแหม่เออเก่งเก่งเก่งสวัสดีครับ
ครับสวย ครับอ้าว
ให้รางวัลคนเก่งน้ำเอาบนสูง
มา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  มามามาเอาเอา เอาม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 าพี่มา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 พอมามามา
มามามาคนเก่งมามามา
มามามา
มามามา
มามาเออมาเออจำไว้มามา สวัสดีก่อนสวย สวยเร็ว
เออเก็บของเขาเก็บให้เก็บพร้อมนั่นแหมเวลาเขาง้อมือนะ
สวย
วันนี้แล้วก็เก็บพร้อม
อ๋อ
เออ บนสูงมาสั่น
บนสูงบนสูงขึ้นเลยโม่
บนสูง
บนสูงบนสูงสูงเออบนสูงเออบนสูงเออเอา
เออบนสูง เก็บบนสูง
มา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 เอาพี่ มาถอย เอาอยู่มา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  พี่พี่ มามามาเออมามามาเลยนะมามา มา
สวัสดีครับให้รางวัลพร้อมให้รางวัลพร้อมบนสูง
มามา เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็ว ครับก่อนสวัสดีครับพี่สวย
สวัสดีครับอ้าวเอารางวัลให้น้ำเอารางวัลให้น้ำ
ครับขาตรงขาตรง
แล้วเขาวัดดีกี่ให้เก็บพร้อมแม่มจังอัน ให้เทละน้อยแม่ เอาบนสูง
ถอย สวัสดีครับครับครับก่อนครับสวัสดีครับเอาสวย
สวัสดีครับเก็บเก็บสูงน้ำเก็บติบน้ำ
สวยขาตรงเนี่ยขาตรง ขาตรงขาตรง
เก็บติบบนสูงพร้อม
นี่มา บนสูงบนสูงบนสูง
เก็บติบน้ำสวัสดีครับเก็บติบพร้อม
ครับ
เก็บของน้ำเก็บของน้ำ
สูง บนสูง เอา
เก็บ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 บนสูง เก็บบนสูงมั้งบัดนี้
เก็บ เก็บสูง
เจ็บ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 สูง
เออ
<laughs> อีก จำไว้จำไว้
มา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 
ไปแล้วนะครับ
มามาเออมา มามามา มามา
ฝึกฝึกน้องนโมนะครับวันละนิดละน้อยวันละนิดครับ
มา มามามา มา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 
เอิ่นมาเอิ่นมามามานะโม
มาพี่มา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 
ต้องฝึกเรียกให้มามาก่อนนะคะนี่
มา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  มามา
มามาตามพระคุณ
มา เอาสวัสดีก่อนครับจุงหน่อยครับสวัสดีสวยๆ สวัสดีครับครับก่อนเรียกครับครับสวยสวยยกสูง
บ่เฮ็ดกันนะบ่เฮ็ดละเก่งหัว
สวัสดีครับก่อนครับครับก่อนสวัสดีครับครับสูงยกสูง
เอาใส่ตูด
ยกสูงบน
บนสูงบนสูง
บนสูงสวัสดีครับก่อนครับเร็ว
บนสูงมือมือน่ะยกมือขึ้น
ยกสูง สูง
ยกสูงยกสูง
สูงสวัสดีครับครับก่อนครับครับครับเร็วครับสวยครับ ครับเร็วบนสูง
จำไว้จำไว้
ครับเร็วครับเร็ว
เอาเจ็บสูงเจ็บสูงมั้ง
เจ็บ บนสูง
เจ็บสูงเจ็บสูงเฮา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 
บนสูงบนบนสูงบนบนเอา บนสูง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 เออเอ
เออสิละจำไว้จำไว้จำไว้
อเอ อบนสูงเออ
จำไว้บนสูงบนสูง
จำไว้เอ
จำจำนี่แหละบนสูงเออเก่งเก่งอ้าวให้รางวัลคนจริง
อ อืม
<laughs> ให้รางวัลคนจริงแล้วครับ ฝึกวันละนิดจิตแจ่มใสครับ
อืม
ผมเก่งบ่คุณยาย <laughs> มือละหน่อย ฝึกดูหลายอันเดี๋ยวเด็กหน่อยสิปวดหัว <laughs> เฮ้ย <laughs> มึงนี่ ยืนแอคชั่นแอคชั่นอยู่
จำไว้จำไว้จำ
อ้าว ฝึกวันละนิดครับอ้าวครับครับจำเร็วครับจำเร็ว
จำ
ฝึกวันละนิดครับผม แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม <laughs> จำไว้เด้อจำไว้จำไว้วิธีเก็บติบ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  เก็บติบเก็บติบเด้อครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ